หนูน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC หนูน้อยทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแนวทางเลขเด็ดหวยฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2563 นะคะ วันนี้หนูน้อยมีข่าวมาแจ้งนะคะ มื้อนี้หนูน้อยก็มีข่าวมาแจ้งเด้อจ้า เรื่องเกี่ยวกับช่อง YouTube ของหนูน้อย คือว่า ช่องหนูน้อยมีปัญหาในการเปิดสร้างรายได้เนาะจ้าเนาะ หนูน้อยสมัครแอดเซนส์มันซ้ำกัน หนูน้อยจำแอดเซนส์ หนูน้อยจำเมลเก่าบ่ได้เนาะ คือว่าหนูน้อยจำเมลเก่าบ่ได้ หนูน้อยเข้าไปแก้ไขมันเฮ็ดยาก แต่ว่าเดี๋ยวหนูน้อยสิลองแก้ไขอีกอยู่ เพราะว่าหนูน้อยก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะจ้าเนาะ บัดทีนี้ หนูน้อยคิดว่าหนูน้อยสิไปเปิดช่องใหม่เนาะจ้าเนาะ หนูน้อยสิไปเปิดช่องใหม่ ถ้าผู้ใดติดตามหนูน้อยแล้วถ้าอยากตามหนูน้อยไปเด้อจ้า ให้ไปค้นหาเด้อจ้า ตอนนี้บ่ทันได้เปิดเด้อ ให้หนูน้อยสิแจ้งไว้ซื่อๆเด้อจ้า ถ้าเกิดหนูน้อยแก้ไขปัญหานี้บ่ได้ หนูน้อยก็ต้องได้เปิดช่องใหม่เนาะจ้าเนาะ คือว่าแอดเซนส์มันซ้ำกันเนาะจ้าเนาะ เขาให้เปิดได้แอดเซนส์เดียวเนาะจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดสิตามหนูน้อยไปเด้อจ้า ให้จดชื่อช่องหนูน้อยไว้เด้อจ้า ชื่อช่องใหม่เด้อจ้า บ่แม่นช่องหนูน้อย channel เด้ เพราะว่าถ้าหนูน้อยปิดช่องนี้แล้ว สิบ่มีช่องนี้เด้อจ้าเด้อ ถ้าเปิดช่องใหม่เขาให้เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่เนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามันเป็นกฎของเขา ถ้าเฮาใช้ชื่อเก่ามันก็สิสมัครรายได้บ่ผ่านคือเก่าเนาะจ้าเนาะ หนูน้อยคิดไว้ว่า ช่องใหม่นี่ หนูน้อยสิเปลี่ยนชื่อเป็น จดเด้อจ้า จด เลขพารวยเด้อจ้าเด้อ หน้าโปรไฟล์หนูน้อยก็สิบ่ได้ลงเด้อจ้าเด้อ หน้าโปรไฟล์หนูน้อยสิเปลี่ยน ให้จำเสียงหนูน้อยเอาก็แล้วกันเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้เปิดเด้อจ้า เดี๋ยว ถ้าหนูน้อยเปิด หนูน้อยสิแจ้งอีกเทื่อนึง แต่ว่า เดี๋ยวหนูน้อยสิแจ้งไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้าเด้อ ถ้ามื้อใดบ่เห็นหนูน้อย ให้ไปค้นหาอยู่หน้า YouTube เด้อจ้า ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เด้อจ้า ถ้าคุณพ่อคุณแม่เฮ็ดบ่เป็น ก็ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เด้อจ้า ค้นหาช่องเลขพารวยเด้อจ้า ชื่อช่องใหม่ของหนูน้อย ถ้าหนูน้อยแก้ปัญหาอันที่ว่าแอดเซนส์ซ้ำนี่บ่ได้ หนูน้อยก็จำเป็นต้องเปิดช่องใหม่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า อย่าฟ้าวเด้อจ้า ถึงไปค้นหาตอนนี้ก็บ่ทันได้มีเด้อจ้า เพราะว่าหนูน้อยบ่ทันไปเปิด หนูน้อยบ่ทันได้เปิดอยู่ มื้อใดที่บ่เห็นหนูน้อยละจ้า ที่บ่เห็นหนูน้อยมาลงช่องเนี่ย ถ้าบ่มีช่องนี้แล้วอะ จั่งไปค้นหาเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวหนูน้อยสิแจ้งอีกหลายมื้ออยู่จ้า ได้แค่เลขวิ่งนะจ้าเนาะ เมื่อวานนี่ หนูน้อยว่าอยู่ว่าหนูน้อยตัดศูนย์ออก กะมาเนาะ ศูนย์นี่มาจริงๆ เลยเนาะ แอดกะตัดโตที่เลขศูนย์นะจ๊ะออก หนูน้อยก็ได้บอกอยู่ว่าหนูน้อยตัดศูนย์ออก เมื่อวานนี้ก็ขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ ไม่เข้านะคะเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้มาเอาใหม่นะจ๊ะเนาะ มาดูแนวทางวันนี้กันต่อเลยนะคะ เลขเด็ดหวยฮานอยนะคะ รวม 3 รอบประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2563 นะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็เบิ่งคลิปหนูน้อยให้จบแหน่เด้อจ้า จั่งสิได้เข้าใจ มี FC หนูน้อย คุณพ่อหรือคุณแม่นี่ล่ะ คุณพ่อหรือคุณแม่เนาะ ชื่ออันสนธยาบ่ คุณแม่ น่าจะเป็นคุณแม่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบอกว่าบ่ต้องตัดออกเนาะจ้ะเนาะ จับชุดให้หมดเลย บ่ต้องตัดออกว่าซั่น เดี๋ยวหนูน้อยสิจัดให้เด้อจ้ะเด้อ หนูน้อยสิจัดให้ บ่ต้องตัดออกว่าซั่นเด้ แม่มักว่าซั่น แม่ก็มักเลขหลายโต หนูน้อยตัดก็ตัดโตมันออกเนาะจ้ะเนาะ โตมันออกดันออกเนาะจ้ะเนาะ ตัดโตออก โอ๊ย จะเว้าอีหยังดอก หนูน้อยก็สับสนแล้วล่ะ ตัดออกก็ตัดโตมันออกออกเนาะจ้ะเนาะ เด่นในตารางนะคะ 8 9 4 5 1 2 นะคะ เด่น 8 รอง 9 เหมือนเดิมนะคะ วิ่งรูด 8 กับ 9 นะคะ เห็นบ่เนาะ เห็นอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะ เอาซอเมจิอันนั้นมันก็ตัวใหญ่เกินไป อันนี้มันก็น้อยเกินไป มันบ่มีอันพอดีเนาะจ้ะ จับชุดเด่น จับชุดเด่นนะคะ ถ้าใครจับเป็นแล้วจับเองได้นะคะ ในตารางนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ข้างล่างในชุดรองด้วยจ้า ข้างบนในชุดเด่น ชุดเด่นข้างบนนะคะ ชุดรองข้างล่างนะคะ เดี๋ยวหนูน้อยจะเน้นให้นะคะ ตัวเน้นเลยจ้า รวม 3 รอบนะคะ เน้นรอบปกติและ VIP นะคะ ถ้าผู้ใดว่าคือหลายแท้อยากเล่นรอบเดียวเด้ ให้เล่นรอบปกติเด้อจ้าเด้อ ให้เล่นรอบปกติ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ